ไพรทมิฬ ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 4 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล นานทีเดียวขณะที่พรานกระต่ายและหมอดงเทา ย่ำเท้าลุยป่าตรงไปยังจุดที่พรานมิ่งเขียนบอกไว้ หลายต่อหลายครั้งที่พรานหนุ่มจี้ปากออกอาการรำคาญใจ จนหมอผีชาวพม่าอดรนทนไม่ไหวต้องเอ่ยถาม สิ่งใดอยู่หรือที่กวนใจอยู่ในขณะนี้ นี่มันก็ล่วงเข้าบ่ายกว่าแล้วนะลุงหมอผี เออบ่ายกว่าแล้วยังไง หมอดงเทาถามกลับยังไม่เข้าใจสิ่งที่พรานกระต่ายจะสื่ออยู่นั่นเอง อีกฝ่ายถอนใจเหลียวมองหมอผีเฒ่าแล้วถอนใจอีก ที่เรามานี่เป็นเส้นทางลัดปกติเราควรจะถึงใจกลางดงนั่นตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้ว แล้วยังไงอีกเอ็งพาหลงหรือนี่เอ็งเป็นพรานจริงหรือเปล่า ได้ยินแบบนั้นแทนที่พรานกระต่ายจะเคืองหรือชักสีหน้าใส่เจ้าตัวกลับอธิบายด้วยการกระทำแทนคำพูดชี้มือให้ดูพื้นอันชุ่มและปกไปด้วยใบไม้แห้ง มันจะมีความต่างอยู่จุดหนึ่งซึ่งทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตา และหายไปในหมู่ผืนป่าเขียวครึ้มแก่น้ำตาล รอยเท้าใหม่ๆที่ย่ำเอาไว้เป็นเทือก อะไรของเอ็ง รอยเท้าไอ้พวกที่พาตัวนายจินดาไปหรือ ไงมันมีน้อยนักเล่า ลุงนี่สมกับเป็นหมอผีจริงๆความรู้อย่างอื่นไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ย นี่นะมันรอยเท้าของเราทั้งคู่เราเดินวนเวียนอยู่แบบนี้พักใหญ่แล้วลุง ข้ารู้ หมอดวงเทาตอบกลับหน้าตายพลางกระต่ายตีหน้าชงนขั้นสุด รู้มาตั้งแต่แรกแล้วเห็นไอ้ตัวที่คอยชักใยสลับป่าสลับหินดินทรายด้วย ประเดี๋ยวมันก็โผล่มาประเดี๋ยวมันก็หายไป ข้าแค่ลองเล่นตามที่มันต้องการดูทีหรือว่ามันจะเบื่อตอนไหน ฮะ ไม่ต้องหาโน่นแน่เจ้าตัวมันอยู่โน่นสบายดีไหมพรานกลำไม่พบกันมาพักใหญ่ตายแล้วดูเปลี่ยนไปเยอะทีเดียวนะ หืม พรานหนุ่มหันกลับตามเสียงครางเครือ เปล่าเลยเขาไม่ได้ตกใจกับภาพที่เห็นซึ่งก็คือพรานกล่ำผู้ล่วงลับหากแต่นึกฉงนใจเท่านั้นฉงนใจที่เหตุใดพรานกล่ำจึงหวนกลับมาเล่นงานพวกตนทั้งที่นายจินดาเป็นนายจ้างของตัวเอง และเท่าที่รู้มา นายจินดาเคยทำสิ่งใดให้เจ็บแค้นน้ำใจ ค่าจ้างได้ราคางาม พรานกล่ำขอเท่าไหร่เป็นได้เท่านั้นหรือมากกว่านั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ในเมื่อนายจินดาถูกลักพาตัวมาและในเมื่อตนและหมอผีพม่ามาเพื่อช่วยเช่นนั้นแล้วพรานกล่ำทำแบบนี้ทำไม คำตอบเด่นชัดจากการกระทำอันผิดวิสัยหรือพรานกล่ำตายหาไปแล้วเกิดเลอะเลือนแยกไม่ออกว่าคนไหนคนดีคนไหนคนร้าย นี่เป็นการครอบงำโดยสมบูรณ์ของอาถรรพ์ป่าต่อผู้ปราชัย วิญญาณจะตกเป็นทาสไม่แยกหญิงชายเด็กผู้ใหญ่หรือฝ่ายใดทั้งนั้น หากล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตอันมิบังควร หน้าที่ของวิญญาณรับใช้คือเล่นงานและเล่นงานเท่านั้น ต่อให้พรานกล่ำจะไปตายที่บ้านก็ตามทีแต่อย่างไรเสียตนต่อมันก็เกิดในป่านี้ ฉะนั้นดวงวิญญาณจึงถูกดึงกลับมาเป็นข้ารับใช้ทันทีที่ได้รับการปลดปล่อย แต่มันก็ควรจะแยกแยะไม่ใช่หรือ เปิดทางให้เราเสียพรานกรรมอย่างน้อยก็เห็นแก่ความเป็นคนบ้านเดียวกันมองฉันให้ดีๆใช่คนที่พรานต้องขัดขวางหรือ หลีกไป พวกมึงจะมาแย่งงานกูพวกมึงจะมาแย่งเงินกูพวกมึงจะมาแย่งของที่ควรจะเป็นของกู พรานกำคำรามขู่ทำท่าจะปรีเข้ามาหาทว่ากลับต้องมีอันชะงักนิ่งเมื่อพรานกระต่ายซึ่งนับอายุแล้วน่าจะเป็นรุ่นลูกชักมีดพรานคมขาววาววับออกมากระชับมั่นไว้ ขณะเดียวกันมืออีกข้างก็ล้วงเอาบางอย่างออกมาจากย่าม ยกมันขึ้นใกล้ริมฝีปากรายพเวทพร้อมออกคำสั่งเสียงแผ่วปานกระซิบหากแต่ดุดันน่าเกรงขาม พาลุงหมอไปหาคนคนนั้น ไป จากนั้นพรานกระต่ายโปรยสิ่งที่ดูคล้ายกับเป็นขี้เถ้าให้ฟุ้งไปในอากาศ และมันก็เริ่มจับกลุ่มเกาะเป็นก้อนครูใหญ่ก็ปรากฏให้เห็นเป็นมนุษย์หนุ่มผู้หนึ่งแม้หน้าตาจะบิดเบี้ยวไปบ้าง แต่ก็ยังมีเค้าลางของผู้ที่ปลูกหรือสร้างมันขึ้นมา พรานกระต่ายในอีกรูปลักษณ์ที่ดูพิกลพิการเกินกว่าจะทนมองได้นานเกินนาที ตามมันไปลุงหมอมันจะนำทางไปหานายจินดา แล้วทำไมเองไม่งัดมันออกมาใช้ตั้งแต่ทีแรกเสียเล่า หมอดงเทาถามในเมื่อมีสิ่งที่จะช่วยนำทางได้พรานกระต่ายจะเดินวนเวียนไปมาให้เมื่อยน่องเพราะเหตุอันใด ก็แล้วที่ลุงรู้เรื่องมาตั้งแต่แรกๆทำไมไม่จัดการด้วยคาถาอาคมของลุงบ้างเล่า ฉันว่าเราก็คือกันนั่นแหละ อยากรู้ว่าเป็นฝีมือใคร ล่อให้มันโผล่ออกมา ทั้งคำพูดที่เน้นย้ำฟังดูเหี้ยมน่ากลัวผนวกกับสีหน้าและแววตาของพรานกระต่ายซึ่งไม่เคยแสดงให้หมอคงเทาเห็นมาก่อน มันช่างเร้าให้คิดในใจว่าเจ้าพรานหนุ่มนี่เห็นทีจะอยู่ยั้งยืนยงเป็นพวกพ้องเดียวกันไปนานแสนนานทีเดียว อีกทั้งทิศทางตำแหน่งที่มองไปนั้นหาใช่จุดที่ผีพรางกล่ำยืนทะมึนอยู่ เปล่าเลยผีตายโหงพรานที่ความจำเลอะเลือนผู้นี้มีบทบาทเพียงนิดหน่อยเท่านั้นไอ้ที่ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่และคอยบงการอยู่ตอนนี้ต่างหากเล่าที่พรานหนุ่มวัย17 ปีสนใจ จมูกกูดีออกมาดีกว่า ขาดคำท้าทายของพรานหนุ่มผีพรางกล่ำค่อยๆละลายหายไปกับอากาศธาตุ พุ่มไม้ใหญ่ขยับซวบซาบพร้อมกับร่างร่างหนึ่งก้าวออกมายืนเด่นเป็นสง่า ขนสีดำสนิทยาวสยายตามแรงลมเอื่อย ถึงอย่างนั้นก็ยังดูหยาบกระด้างความสูงอย่างต่ำคงมี8 ฟุตหรืออาจเกินกว่านั้นกลางหน้าอกขนอันเป็นเอกลักษณ์สีขาวรูปสามเหลี่ยมเว้าเป็นขีดกลับหัว หมีควายหากแต่ไม่ใช่หมีควายธรรมดามันคือวิญญาณป่าที่สิงร่างหมีควายสิถึงจะถูก ตาข้างหนึ่งของมันมีแผลเป็นรูปกากบาทขนาดใหญ่ ลามยาวไปจนถึงหูข้างเดียวกันที่แหว่งวิ่น อีกแห่งคือใต้คางยาวจากคอฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่ง ตาอีกข้างแดงวาบสว่างเรื่อ ลักษณะเด่นซึ่งกล่าวไปก่อนหน้านี้ชี้ชัดว่ามันคือหมีควายในตำนานที่พรานกระต่ายรู้จัก ไอ้บากหรือ ถ้าจำไม่ผิดมึงตายไปตั้งแต่ปีกลายแล้วไม่ใช่หรือ คนที่บั่นคอมึงก็คือพรานกล่ำที่มึงส่งมาป่วนพวกกูอยู่นี่ไม่ใช่หรือ แล้วอีกคนที่ต่อหัวให้มึงล่ะเป็นใครกัน ไอ้บากหมีควายใหญ่ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นยุคทองของมัน ข่าวหมีใหญ่ตาซ้ายบอดหัวซ้ายบากออกอาละวาดฆ่าคนแบบทิ้งทิ้งขว้างๆมากเสียยิ่งกว่าเสือสางเสียอีก แต่แล้วหลังจากที่มันสร้างชื่อระบือไปทั่วทั้งป่าบนและป่าล่าง พรานกล่ำก็จัดการดับไฟฝันที่จะขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองผืนป่าของมันโดยการต่อสู้ที่ไม่ดุเดือดเอาเสียเลย ไอ้บากคำรามได้เพียงครั้งเดียวพรานกล่ำผู้ปราดเปรียวก็สามารถตัดคอคันหน้าและใหญ่ของมันจนขาดสะบั้นได้ในมีดเดียว นั่นแหละพรานกล่ำนั่นแหละความเก่งกาจของเขาความเก่งกาจที่ดำเนินมานานกระทั่งจบลงเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ไหวหรือเปล่า หมอดงเทาถามพอเท่าที่เห็นคู่ต่อสู้ของพรานกระต่ายร้ายกาจไม่น้อยทีเดียวจัดการร่างร้ายอันเป็นภาชนะได้แล้วคงต้องเหนื่อยกับวิญญาณป่าอันร้ายกาจที่สิงสู่อยู่ภายในอีกทอดหนึ่ง หมอผีชาวพม่านึกสงสัยพรานกระต่ายจะไหวหรือ ไม่ต้องห่วง พรานกระต่ายตอบโดยไม่หันกลับมามอง ไปช่วยเจ้านายของลุงเถอะ ขาดคำไอ้บากพลันทิ้งตัวลงจนอยู่ในลักษณะคลานสี่ขาก่อนเหย่าเข้าหาด้วยความเร็วและแรง พื้นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเป็นจังหวะหมอดงเทาจำต้องเลี่ยงไปหลบยังหลังโขดหินใหญ่ ตนเป็นผู้เคร่งและเก่งในอาคมที่ยากจะหาใดมาเทียบแต่ทางกายภาพนี้อาคมที่มีก็ใช่ว่าจะใช้ได้ผล ให้เสกตะปูเข้าท้องมันหรือ มันจะไปรู้สึกอะไรในเมื่อพรานกระต่ายเพิ่งบอกไปว่ามันตายมาแล้วครั้งหนึ่ง และรุนแรงกว่าการที่ท้องไส้ถูกทำลายด้วยของแหลมขึ้นสนิมหลายร้อยเท่า ดอกแรกหมีควายผีสิงเป็นฝ่ายได้แต้มพอได้ระยะมันก็ตบเสียพรานกระต่ายกระเด็นไปหลายเมตรทว่าพรานหนุ่มก็สามารถตั้งตัวขึ้นได้แทบจะในเสี้ยววินาทีหนำซ้ำยังยิ้มร่าเต็มใบหน้า ทันทีที่ไอ้บากบ่ายหน้าเข้าหาเขาอีกครั้ง พรานกระต่ายก็มาถึงตัวมันในพริบตาตัดฉับสับก้านคอของมันขาดสะบั้นในมีดเดียว หมอคงเทาเบิกตากว้างทำตาวาว วิชาเมื่อครู่ของพรานกระต่ายหมอผีพม่าไม่เคยเห็นมันอาจดูดีเยี่ยมทว่าความจริงแล้วไม่เลย การเร่งเร้าให้ร่างกายเคลื่อนที่ในพริบตาย่อมดูดกลืนพลังชีวิตไม่น้อย นี่พรานหนุ่มผู้นี้ไม่รักชีวิตหรือเขากำลังฆ่าตัวตายเพื่อประชดป่าช้า ตามความเป็นจริงแล้วไอ้บากคนตายโหงเป็นครั้งที่สองทว่าแม้จะไร้ศีรษะแต่มันก็ยังไม่ล้ม กวาดล่างรวบขาสองข้างของพรานหนุ่มโดยอุ้งเท้าหน้าอันทรงพลัง และในจังหวะต่อมาซึ่งทิ้งช่วงไม่เกินชั่วหายใจเข้าอุ้งเท้าหน้าข้างเดียวกันก็เงื้อขึ้นและฟาดลงสุดแรงเป้าหมายคือทุบให้พรานกระต่ายแหลกละเอียด แต่แล้วมันกลับขาดสะบั้นเลือดสาดกระจายส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งพบพรานกระต่ายยกมีดขึ้นกัน แล้วก็ตามด้วยการดีดตัวขึ้นและขี่หลังหมีควายหัวขาดกระซวกปลายแหลมของมีดพรานเข้าไปสุดแรงตามตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ซึ่งเป็นจุดตายทั้งที่รู้ว่าอย่างไรเสียความตายที่เขาคาดหวัง คงไม่มีทางเกิดขึ้นกับมันอีกครั้งแน่แต่กับไอ้ที่สิงสู่แล้วล่ะก็อาจเป็นไปได้ที่พรานกระต่ายพยายามสร้างบาดแผลให้ไอ้บากปีศาจก็โดยต้องการให้เส้นเอ็นที่ยึดกระดูกและกล้ามเนื้อให้เคลื่อนไหวได้ของมันสิ้นสภาพเมื่อถึงจุดนั้นไอ้ที่หลบซ่อนอยู่ก็จะออกมาและจะได้สู้กันให้มันจบๆเขาไม่รู้เลยว่าหมอผีพม่าไม่ได้ตามพรายตายโหงของเขาไปตามที่สั่งหากแต่พรายตายโหงเวลานี้อยู่ใต้อานัตของหมอดงเทาซึ่งเฝ้ามองดูการต่อสู้อันรุนแรงและน่าตื่นตาตื่นใจ ที่สุดหลังจากใช้ความพยายามอยู่พักใหญ่ไอ้บากซึ่งเวลานี้อยู่สภาพที่แทบจะเรียกได้ว่าเหลือแต่ตัวขาหลังสองข้างขาดสะบั้นขาหน้าเองก็เหลือเพียงข้างเดียวและสภาพไม่ได้ดูดีนัก รามหึมาขนหนาหยาบกร้านถูกผ่าออกเป็นสองซีก แม้จะไม่สมบูรณ์แต่ก็เกือบจะเป็นการชำแหละอยู่รอมร่อ พรานกระต่ายยืนหอบหายใจที บาดแผลซึ่งเกิดจากกรงเล็บทั่วทั้งร่างเริ่มสมานตัวเองได้โดยไม่ต้องใช้ยาหรือคาถาใดๆนั่นยังผลให้หมอคงเทาที่สังเกตการอยู่ฉงนใจยิ่งนัก สิ่งที่สมานแผลตัวเองได้บนโลกนี้มีแต่ปีศาจและปีศาจเท่านั้น จริงอยู่ผู้ใช้คาถาอาคมเองก็ทำได้แต่มันไม่สมบูรณ์แม้แผลภายนอกจะสมานกันได้หรือต่อให้กระดูกติดกันได้ก็ยังต้องใช้เวลาในการรักษาตัวอยู่ดี แต่นี่จากที่เห็นการสมานตัวของพรานกระต่ายมันต่างกันออกไป เขาสามารถเรียกเรี่ยวแรงออกมาใช้งานได้ทันที หลังจากที่แขนถูกตบกระชากจนห้อยร่องแร่งฟื้นสภาพ มันราวกับเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ก็ไม่ปาน เผยตัวแล้วสินะ ไหนขอกูดูหน้ามึงให้ชัดหน่อย พรานหนุ่มขบกรามแน่นเค้นถามเสียงค่อนไปทางคำรามขู่ เบื้องหน้าเหนือซากหมีควายคือกลุ่มก้อนพลังงานดำมืดขนาดใหญ่น่ากลัว หลังสิ้นสุดขาดห้วงคำพูดนั้นมันเริ่มจับตัวเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์เข้าไปทุกที ยังไม่ทันได้สมบูรณ์มันก็ชิงโจมตีใส่พรานกระต่ายโดยการพุ่งเข้าใส่พรานกระต่ายกระโจนฉากหลบได้แบบฉิวเฉียด อีก2 หรือ 3 ครั้งที่มันทำอย่างนั้นแต่ผลก็เป็นเช่นเดิมจนในที่สุดพรานกระต่ายก็งัดเอาไม้ตายออกมา กรงไม้ไผ่ ของขลังสำหรับคุมขังซึ่งร้ายกาจจนจอมปีศาจยังขยาด จริงอยู่ว่ามันจะสำแดงเดชได้ก็ต่อเมื่อทุกอย่างเหมาะเจาะลงตัวทั้งตำแหน่งและจังหวะทว่าหากองค์ประกอบหลายอย่างไม่เป็นไปตามที่กำหนดไว้ มันก็ไม่สามารถเป็นอะไรอย่างอื่นไปได้นอกจากกระบอกไม้ไผ่ธรรมดา คำเตือนของกูคงเข้าไม่ถึงแก่นสมองของมึงละสิไอ้หมอผีถึงยังดันด้นมาจนถึงที่นี่ได้ <laughs> คำถามนั้นมีสำหรับหมอดงเทาซึ่งแอบดูอยู่หลังหินใหญ่ แรกทีเดียวพรานกระต่ายไม่เข้าใจ ต่อเมื่อหมอผีชราชาวพม่าเดินออกมาจากที่ซ่อนและนั่นเองกลุ่มก้อนพลังดำมืดนั้นจึงแสดงตัวตนที่แท้จริงให้เห็น ชายร่างใหญ่กำยำหน้าตาดุดัน นั่นคือร่างจริงของเจ้าแห่งผืนป่า นี่ล่ะร่างจริงของผู้ที่สาปให้หมู่บ้านกลางป่าต้องกลายเป็นสัตว์เพราะทำผิดจารีตดั้งเดิม กูแค่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือคนของกูเขาถูกลักพาตัวมามึงเป็นเจ้าป่าที่นี่ก็น่าจะรู้ไม่ใช่หรือ นั่นมันเรื่องของมึง เรื่องของเจ้านายมึงแต่ไม่ว่าใครก็ตามที่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของกู กูจะเอาให้ตาย ด้วยอารามหงุดหงิดที่การเจรจาไม่เป็นผล หมอดงเทาจำต้องแสดงอภินิหารของตน ให้ผีป่าผู้ครองไพรพนาเขตนี้ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ก้าวฉับๆผลักพรานกระต่ายให้พ้นทางประจันหน้ากับร่างเนื้อซึ่งเกิดจากการรวมจิตอันเป็นทิพย์ของเจ้าป่าอย่างไร้กลัวเกรง ครั้นแล้วจึงประลองกำลังอาคมกันจนผืนป่าแถบนั้นสนั่นลั่นสะเทือน เริ่มแรกเจ้าป่านายพนาปลุกเอาวิญญาณทั้งมนุษย์และสัตว์ให้ชำแรกแทรกตัวขึ้นมาจากผืนดินพร้อมส่งเสียงคำรามอืออาเพื่อเป็นการข่มขวัญ แต่แล้วเหล่าวิญญาณที่ว่ากลับต้องหดหัวกลับไปอยู่ใต้ดินดังเดิมเมื่อหมอดงเทากระทืบเท้าเป็นการข่มพระแม่ธรณีและสะกดพวกมันเอาไว้ ต่อมาอีกทั้งคู่ก็ซัดพลังใส่กัน อัดอากาศเป็นม้วนเกลียวคลื่นทว่าไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพลียงพล้ำเจ็บช้ำจากการโจมตีของอีกฝ่าย พรานกระต่ายน่าจะดูการต่อสู้ของคนกับผีป่าแล้วกำมังประทับเบือนของตนยันบาว่าพระคาถาแล้วยิงเปี้ยงเข้าแสกหน้าผีป่าอย่างแม่นยำ เสียงหวีดกรีดร้องซึ่งฟังแล้วไม่ใช่ของทั้งชายและหญิงหนุ่มและสาวมันระคนปนกันจนแยกไม่ออกระงงก้องลากยาวอยู่นาน ตราบจนที่กายเนื้อจำแลงของเจ้าป่าค่อยๆมอดไหม้กลายเป็นจุน เท่านี้หรือ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกลุงหมอผี ลุงเพิ่งสู้กับมันมาก็น่าจะรู้ดี ดอกนี้เป็นแค่การไล่ให้หนีไปเท่านั้นตัวจริงของมันก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคงได้เจอเองนั่นแหละนี่เป็นแค่ส่วนเสี้ยวเท่านั้น เป็นอีกครั้งที่พรานกระต่ายจำต้องเสกเป่าขี้เถ้าผีตายโหงเรียกพรายออกมานำทาง ดวงตะวันเริ่มลดระดับลงต่ำทุกขณะ นั่นเท่ากับว่าความปลอดภัยซึ่งยังไม่เป็นที่แน่นอนของนายจินดาย่อมเป็นเรื่องที่ต้องกังวล ขณะเดียวกันกับทางกลุ่มของพานมิ่งและกลุ่มโจรป่าก็เข้าขั้นวิกฤตเพราะนอกจากจะหาทางออกจากป่าแห่งนั้นไม่ได้แล้วเวลานี้แม้จะเป็นช่วงบ่ายตะวันยังมีแรงดีแต่กลับปรากฏร่างผีนับสิบนับร้อยโผล่มาตามต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ให้ขวัญกระเจิงเป็นทิวแถว ลูกปืนนัดแล้วนัดเล่าที่ลั่นออกไป ไม่เป็นผล พระเวทพระมนต์ใดๆของทั้งพานมิ่งและโจรร้ายไม่สามารถขับไล่พวกผีทั้งหลายให้หนีไปได้เลยแม้แต่ตนเดียว มันเพียงแต่ผลุบหายไปหลังเงาไม้ต้นหนึ่งแล้วโผล่มาจากอีกต้นหนึ่งเท่านั้น นี่มันอะไรกันวะพี่มิ่งป่าแถบนี้มันมีอาถรรพ์กับเขาด้วยหรือเรื่องที่พรานกระต่ายว่านั่นตกลงเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย กูเองก็รู้พร้อมๆกับมึงนั่นแหละไอ้ก้านมึงถามกูแล้วกูจะไปถามใคร นั่นมันโผล่มาตรงนั้นอีกแล้ว พรานมิ่งคำรามเสียงตื่นตวัดปืนยิงผ่านหน้าพรานก้านชนิดไอร้อนแผดเผาจนแสบหนกแก้ม และก็เป็นอย่างครั้งก่อนๆที่เป็นมาลูกปืนทำอะไรมันไม่ได้ ในเมื่อมันไม่มีเนื้อหนังมังสาความเจ็บปวดใดเลยจะทำให้ทรมานได้ เข้ามาในนี้ขึ้นมาบนกระท่อมนี้ หัวหน้าโจรร้องบอกเสียงกร้าวหลังจากที่สั่งให้ลูกน้องนำดินซึ่งเสกพระคาถากันภัยไปวางไว้ตามที่ทั้งแปด แม้คาถาจะไล่ไม่ได้ผลแต่นี่เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าท่องจนติดเป็นนิสัยพลานุภาพเข้มขลังอย่าบอกใครเพศภัยแบบไหนก็กันได้สบายไม่ต้องห่วง บรรดาสมุนโจรและพวกพรานมิ่งเพียงแต่หันไปมองยังไม่ทันได้ก้าวเท้าออกจากจุดเดิมด้วยซ้ำ ทันทีนั้นเสียงคำรามโฮกสนั่นมาจากด้านข้าง ต่อมาเป็นภาพหัวหน้าโจรถูกเสือใหญ่ตัวไม่ต่ำกว่าควายป่าฉกไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้ส่งเสียงสักแอะด้วยซ้ำแล้วที่ตรงนั้นก็ว่างเปล่า ทุกคนตกอยู่ในความเงียบโดยฉับพลัน ไหนว่าคาถาดีไม่ใช่หรือและอีกคนที่ไร้คาถาไปไหนเสียเล่า เวนเอ้ย พรานมิ่งคำราม ไอ้มิ่งไอ้มิ่งพวกเองอยู่แถวนี้หรือเปล่า ทันทีนั้นทุกคนหันไปยังป่าทึบฝั่งขวามือโดยพร้อมกัน เสียงนั่นเสียงอันคุ้นหูแว่วมาให้ใจชื้น นั่นคือเสียงของผู้ใหญ่บ้านนั่นเองพรานมิ่งกลัวจัดและดีใจขั้นสุดจนลืมธรรมเนียมป่าทำตัวไม่สมแก่ความเป็นพรานตะโกนตอบรับดังลั่นว่า ฉันอยู่ตรงนี้พ่อมาช่วยที พรานก้านกระตุกแขนลูกพี่เพื่อเตือนสติว่าในป่าดงพงพีแบบนี้ใครก็รู้การกู่ร้องเรียกเรียกหากันเป็นสิ่งต้องห้ามต่อให้จำเป็นจริงๆก็ยังไม่ทำพรานมิ่งลืมแล้วหรือ มึงคิดว่านั่นเป็นอะไรนี่มันกลางวันแสกๆนะเว้ยคิดว่าจะเป็นสมิงแปลงมาหรือไงไอ้ควายผีมันไม่ออกมาหลอกตอนกลางวันหรอกเว้ยยิ่งสมิงเสมิงอะไรของมึงนั่นน่ะยิ่งไม่ต้องพูดถึงมันกลัวแสง พ่อฉันอยู่ทางนี้มาช่วยฉันที กุแล้วที่เพิ่งยิงใส่กันแบบหูดับตับไหม้แล้วพากันตาลีตาเหลือกกลัวจนแทบเป็นลมก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่ผีหรอกหรือ พรานการได้แต่ตั้งกระทู้ถามในใจขณะเสือกเท้าถอยหลังเพื่อตีตัวออกห่างจากพรานมิ่ง ชัดแล้วว่าอยู่ด้วยแล้วไม่ปลอดภัยกลับไปรวมตัวกับคนอื่นๆซึ่งคิดไม่ต่างจากตนน่าจะดีกว่า เสียงย่ำเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆทุกคนที่อยู่หน้ากระท่อมซึ่งนายจินดาถูกขังอยู่ด้านในใจเริ่มเต้นไม่เป็นสำ ทางด้านพรานมิ่งคิดอยู่อย่างเดียวดีจริงหนอพ่อคนนี้ขนาดไม่รู้ว่าตนอยู่ที่นี่ ยังอุตส่าห์ตามมาช่วยถูก ใช่แล้ว การกระทำอันใดก็ตามที่เป็นต้นตอของเรื่องนี้ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้ แน่นอนพ่อมันเองก็เช่นกัน แล้วถ้าอย่างนั้น พ่อมันมาที่นี่ได้อย่างไร ไอ้ก้านหรือนั่นจะไม่ใช่พ่อกูจริงๆวะ พรานมิ่งเอี้ยวตัวหันมาถามก็พอดีกันกับที่พงรกหนาทึบตรงนั้นสั่นไหวแล้วแหวกออก เสือโคร่งขนาดตัวไม่ได้ย่อมไปกว่าที่คาบหัวหน้าโจรเพ่นโผลพรวดออกมา อาจเป็นด้วยชะตายังไม่ถึงคาดหรือสัญชาตญาณพรานยังพอมีอยู่บ้างก็ไม่ทราบได้ พรานมิ่งทิ้งตัวลงกับพื้น หลบสองขาหน้าและปากที่อ้ากว้างของเสือใหญ่ได้แบบเส้นยาแดง และทันทีที่มันลงพื้นเสียงปืนไม่รู้กี่สิบนัดพลันระงมลั่นขึ้นมาอีกครั้งทุกคนเห็นกับตาว่าหัวตะกั่วพุ่งเข้าปะทะร่างเสือใหญ่แทบไม่เบนเบี่ยงเลี่ยงหลุดไปไหน หากแต่ก็เห็นกับตาอีกเช่นกันว่า ยิงมันไม่เข้าเสือร้ายคำรามโห่แล้วก็โจรหนีไป อีกแล้วแบบนี้อีกแล้ว พรานก้านครวญน้ำตาไหลพรากแข้งขาอ่อนทรุดลงนั่งกับพื้น